มันมีปัจจัยน่าคิดหลายอย่างข้อแรกผู้สมัครเราเนี่ยเรามั่นใจว่าผู้สมัครเราดี
อืม
ข้อที่2ผู้สมัครนี่หมายถึงผู้สมัครนายกนะข้อที่2สจแน่นอนสจเนี่ยไม่ได้เลือกพร้อมกันเพราะว่านายกชิงลาออกก่อนมันก็เลยทำให้การเลือกตั้งถูกสปลิตออกเป็นเลือกนายกกับเลือกสจ
ครับ ครับ ครับ
คนละรอบกันแต่ทีมสจเนี่ยแข็งแล้วก็ช่วยงานกันน่ารักมากคือคุณคณิสรผู้สมัครของเราเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าอะไรดี
อืม
แกมีแววของการเป็นผู้นำในแง่ของการบริหารคนได้เพราะฉะนั้นทีมงานสจเนี่ยทำงานกับทางผู้สมัครนายกอย่างเต็มที่เพราะว่ายังไงอุดรเนี่ย
ครับ ครับ
จังหวัดอย่างอุดรเชียงใหม่ขอนแก่นอุบลเนี่ยจังหวัดใหญ่มากนะคะการที่คุณไม่มีทีมงานที่ดีเนี่ยการที่คุณจะหาเสียงให้ทั่วนี่มันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม ครับ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นในจังหวัดโดยเฉพาะจริงๆมันทุกจังหวัดแหละแต่โดยเฉพาะจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่กว้างขวางขนาดนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีทีมงานสจที่ดีเนี่ยคุณจะลำบากมากทีนี้ของเราเนี่ยมันถึงพร้อมก็คือเราเชื่อว่าผู้สมัครเราคุณสมบัติดีปราศัยดีวิสัยทัศน์ดีสนใจนโยบายอะไรมีแนวทางที่ตรงกับพรรคนะคะทีมสจเก่ง
อืม ครับ อืม
ขยันทำงานแล้วก็รู้จักพื้นที่เพราะว่าคุณคณิสรเนี่ยเคยเป็น
ครับ ประธานสภาทนายความหรือเปล่า
ใช่แล้วก็เคยเป็นผู้บริหารของท้องถิ่นมาก่อนอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นนะคะแล้วก็มีคนที่รู้จักคุ้นเคยกันอยู่ทั่วทั้งจังหวัดนะคะ
อ๋อโอเค ครับ อืม
ข้อที่3เนี่ยดิฉันคิดว่าอุดรธานีอาจจะได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดงก็จริงแต่ว่าอุดรเนี่ยมีความเข้มข้นทางการเมืองสูง
ครับ
ก็ที่มันเป็นเมืองหลวงเสื้อแดงก็เพราะว่าเข้มข้นทางการเมืองสูงถูกไหมคะไม่ใช่ว่ารักคุณทักษิณอย่างรักไหมก็รักปัจจุบันนี้เป็นไงไม่รู้แต่สมัยก่อนนี่รักแน่นะคะแต่ว่า
อืม อ่า
มันยังเป็นลักษณะของการต่อสู้ทางด้านประชาธิปไตยด้วยนะคะเป็นลักษณะของอุดมการณ์เข้มข้นสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยในวาระที่พรรคประชาชนประกาศตัวว่าเป็นพรรคที่รับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่การเมืองมันเปลี่ยนขั้วกันหมดแบบนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าคนอุดรเนี่ยจะรู้สึกว่า
ครับ อืม
พรรคประชาชนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีอุปสรรคแบบเดิมๆเช่นเอ๊ะแล้วเขาจะคิดเหมือนกันไหมถ้าเป็นการเมืองระดับชาติเราค่อนข้างมั่นใจแต่ถ้าเป็นการเมืองท้องถิ่นเขาจะคิดในเรื่องของการเมืองภาพใหญ่เรื่องของประชาธิปไตยมากขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดิฉันสัมผัสเนี่ย
ครับ อืม
ดิฉันคิดว่าคนอุดรเข้มข้นจริงๆ เข้มข้นจริงๆตอนนี้ยิงกัน500
อืม
บาทแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนจะยิงไม่เข้านะคะ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ